สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารของเรานะคะ สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ที่สิบ หน่วยของเล่นของใช้นะคะ เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการออนไลน์กับครูนุชนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเด็กๆ ไม่อนุญาตให้เอาของเล่นมาเล่นนะคะ ตั้งใจเรียนกับครูนุชก่อนนะคะ ฟังครูนุชสิ่งที่ครูนุชสอนก่อน แล้วเราจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ อ่ะไปไปดูต่อเลยค่ะ เมื่อวานนี้ครูนุชได้สอนเกี่ยวกับชื่อของเล่นต่างๆนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นของเล่นที่เด็กๆรู้จักหมดเลยอ่าเมื่อวานนี้ครูนุชยกตัวอย่างตุ๊กตานะคะ D doll ตุ๊กตา ทั้งหมดนี้เรียกว่า toy ของเล่นนะคะ toy T toy ของเล่นนะคะ ต่อไป ครูนุชยกตัวอย่างอะไรอีกคะ ลูกบอลเห็นไหมคะ ลูกบอลที่เด็กๆชอบมากนะคะ แล้วก็จิ๊กซอว์ตัวต่อต่างๆ บล็อกไม้ต่างๆ นี่คือชื่อของเล่นนะคะ เขามีชื่อนะคะ ชื่อตุ๊กตา ชื่อลูกบอล ชื่อลูกดิ่ง ชื่อหุ่นยนต์ รถของเล่น จิ๊กซอว์ บล็อกไม้ บล็อกพลาสติก พวกนี้เป็นชื่อของเขานะคะ ก่อน แล้ววันนี้คุณนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิธีการเล่นที่ถูกต้อง แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้วิธีการเล่นที่ถูกต้อง เราไปทบทวนคำศัพท์คำนี้ก่อนค่ะ บอลนะคะ ลูกบอลเองนะคะ เรามาฝึกสะกด สะกดตามคุณนุชนะคะ เริ่มนะคะ B A L L ball ลูกบอล นะคะ ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ B A L L ball ลูกบอลนะคะ เด็กๆ ฝึกสะกดและฝึกอ่านคำศัพท์บ่อยๆนะคะ ในหนังสือเรียนของเรา ไปเลยค่ะสำหรับวันนี้มาดูกัน นี่เลขสองนะคะ ก็คือวันอังคารนะคะ จะใส่ตัวเลขเอาไว้ให้สังเกตนะคะ เลขสองสีเขียวเนี่ย มารู้จักเล่นของเล่น ที่ถูกวิธีค่ะ มาดูกันนะคะ เด็กๆเหล่านี้เล่นของเล่นอย่างมีความสุขเพราะเขาเล่นอย่างถูกวิธี ไม่แย่งของเล่นกัน แบ่งปันกัน รักกันนะคะ อ่า การเล่นของเล่นที่ถูกวิธี จะต้องเล่นของเล่นด้วยความระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังอย่างไรนี่นะคะ เด็กที่เล่นสไลเดอร์จะต้องขึ้นลงให้ถูกทางนะคะ เด็กที่ชอบเล่น บ่อทรายจะต้องเล่นให้ถูกทีอย่างไร ไม่นำทรายเข้าปากนะคะ และระวังทรายที่เข้าตาด้วย ทุกครั้งที่เล่นเสร็จแล้วจะต้องล้างมือล้างเท้าสลัด เม็ดทรายออกให้หมดก่อนกลับเข้าห้อง หรือว่าเมื่อกลับไปถึงบ้านต้องอาบน้ำทันทีนะคะ เด็กที่เล่นทราย ตัวต่อต่างๆสามารถเล่นในบ้านได้นะคะ เล่นให้สะอาดและไม่นำไปใส่ปากนะคะ นี่คือการเล่นของเล่นด้วยความระมัดระวัง แบบนี้ถูกต้องนะคะ เล่นอย่างไรต่อไปนะคะ เล่นด้วยความรักและรู้จักช่วยเหลือแบ่งปันกันนี่ค่ะ ที่คุณจะเน้นย้ำนะคะ เด็กๆเล่นด้วยกับเพื่อนๆ แบ่งปันกัน เธอเล่นตัวนี้นะ ฉันจะเล่นตัวต่อ ฉันจะเล่นบล็อก นี่เราสามารถแบ่งปันกันได้ ไม่แย่งของเล่นกันนะคะ เด็กๆ เป็นเพื่อนกันต้องรักกันและช่วยเหลือกันแบ่งปันกัน แบบนี้ถูกต้องค่ะ มาดูจิ๊กซอว์ตัวนี้นะคะ เป็นจิ๊กซอว์ภาพต่อนะคะ ให้เด็กๆเล่นเกมนะคะ เด็กๆมีตั้งห้าคน เด็กๆแบ่งปันกันได้นะคะ และรอคอยเป็นนะคะ เรียงตามลำดับ อ่ะ เดี๋ยวฉันก่อนนะ ก็ให้เพื่อน แล้วก็เป็นเรา เรา เราต่อไปนะคะ ก็จะเล่นกันอย่างมีความสุขค่ะ แบบนี้ถูกต้อง ต่อไปเมื่อเล่นทุกอย่างเสร็จแล้วเด็กๆจะต้องรู้จักการเก็บรักษาสิ่งของของเล่นของเรา ก็คือการเก็บของเข้าที่นะคะ ให้เรียบร้อยแบบนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไปมาของเล่นที่เป็นอันตรายก่อนที่จะจบการเรียนการสอนวันนี้นะคะ มาดูของเล่นที่เป็นอันตรายกับเด็กๆ เด็กๆจะชอบเอาของเล่นเข้าปากที่ทำให้ติดคอนะคะ อันนี้ไม่ได้เลย ของเล่นที่มีเชือกคุณพ่อคุณแม่ต้องระวังนะคะ เพราะอาจจะเด็กๆเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปทำอะไรบ้าง เขาอาจจะไปพันข้อมือพันข้อเท้าพันคอตัวเองอาจเกิดอันตรายได้ ของเล่นที่มีเชือกต้องระวังให้มากที่สุดนะคะนกหวีดเป่าลมจะมีไส้นกหวีดอยู่ทุกอันเลยนะคะ ที่มีเสียงวิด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 เนี่ย พวกเนี้ยเวลาเด็กๆไปอมหรือว่าไปเป่าเนี่ยมันอาจจะหลุดติดคออาจติดหลอดลมได้อันตรายนะคะ ต้องระวังนะคะ เด็กๆด้วยนะจ๊ะ คุณค่าพระวรสารประจำวันนี้นะคะ เด็กๆ คุณนุชขอฝากในเรื่องของความเคารพศักดิ์ศรีการเล่นด้วยกันกับเพื่อนๆนะคะ ให้เกียรติกันและกันนะคะข้อต่อไปความเรียบง่ายความพอเพียง ก็คือการเล่นของเล่นของเรา เราต้องรู้จักวิธีการเล่นที่ถูกต้อง เพราะอะไรคะ เมื่อเราเล่นถูกต้องของเล่นก็จะสามารถเก็บไว้เล่นได้นาน ไม่สิ้นเปลือง แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดนะคะ เพราะว่าเราต้องไม่ต้องไปร้องไห้ซื้อของใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ มีอะไรก็เล่นแล้วก็สามารถนำของเล่นนั้นน่ะมาดัดแปลง แล้วก็สร้างสรรค์จินตนาการได้หลายหลายทางเลยนะคะ ฉะนั้นเด็กๆต้องเล่นอย่างพอเพียงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพุธนะคะเด็กๆ คุณนุชขอฝากก่อนจบการเรียนการสอนวันนี้เด็กๆจะต้องใส่แมสนะคะ เหมือนเด็กสองคนนี้เห็นไหมคะ ใส่แมสเว้นระยะห่าง ไม่พยายามไม่ออกนอกบ้านนะคะ อยู่ในบ้านปลอดภัย อยู่กับคุณพ่อคุณแม่จะปลอดภัยที่สุดสำหรับวันนี้คุณนุชก็ขอขอบคุณแล้วก็ฝากการ เดี๋ยวคุณจะเอาคลิปของเราใส่ที่โน้ตไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ